Mission to Pluto Podcast. Let's get out of your orbit.
Sport Journey brought to you by
ใหม่ สกินแคร์จากศรีจันทร์ Skin Moisture Burst Series ตุนน้ำลึก ล็อกผิวฉ่ำนาน 72 ชั่วโมง
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Sport Journey กับผมโจอี้ชัยยุทธนะครับทาง Mission to Pluto Podcast ยังไงถ้าทุกคนที่ฟังอยู่ทาง YouTube อย่าลืมกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราทุกคนด้วยวันนี้เรื่องราวกีฬาที่ผมจะมาเล่าให้ฟังเนี่ยเป็นเรื่องของวงการฟุตบอลหญิงฝรั่งเศสแห่งสโมสรปารีส แซงต์ แชร์กแมงครับเพราะมันมีข่าวอื้อฉาวออกมาครับว่า นักเตะอย่างไคร่า ฮัมราอุยเนี่ยกองหน้าของทีมปารีส แซงต์ แชร์กแมงฝั่งหญิงเนี่ย ถูกผู้ร้ายนะครับดักอยู่ข้างทางแล้วมากระโดดขวางรถเธอก่อนที่จะลากเธอลงมาจากรถนะครับแล้วก็ใช้ ท่อนเหล็กเนี่ยแหละครับแท่งเหล็กขนาดยาวเนี่ย กระหน่ำตีเข้าไปที่ขาของเธอรวมถึงแขนของเธอแล้วก็ตามลำตัวนะครับแต่ว่าสิ่งที่มันน่าแปลกและน่าสงสัยก็คือเธอไม่ได้เป็นคนขับรถนะครับแต่ว่าคนที่ขับรถให้เธอนั่งเนี่ยเป็นเพื่อนร่วมทีมซึ่งอยู่ในตำแหน่งเดียวกับเธอก็คือศูนย์หน้าของทีมปารีส แซงต์ แชร์กแมงนะครับอย่างอามินาตา ดิยาโลครับแข้งสาวฝรั่งเศสวัย 26 ปีของสโมสรเดียวกันซึ่งเธอเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกันด้วยนะครับคือเธอเนี่ยอาจจะต้องมีการขับเคี่ยวแย่งตำแหน่งทั้งในระดับสโมสรและก็ในระดับทีมชาติฝรั่งเศสเพราะว่าอยู่ในปารีส แซงต์ แชร์กแมงด้วยกันแล้วก็อยู่ในทีมชาติฝรั่งเศสหญิงเช่นเดียวกันบางคนเขาเลยสงสัยครับว่า หรืออาจจะมีแรงจูงใจในการขับเคี่ยวแย่งตำแหน่งจึงต้องจ้างคนเนี่ยมารุมทำร้ายเพื่อให้คู่แข่งของเธอเนี่ยซึ่งอยู่ในทีมเดียวกันตำแหน่งเดียวกันเนี่ยบาดเจ็บเธอจะได้ลงเล่นในแมตช์สำคัญหรือว่าได้กลายเป็นตัวจริงนั่นแหละครับแต่ทว่าเรื่องราวมันไม่ได้จบเพียงแค่นี้ครับมันคดีพลิกเกิดขึ้นแต่จะเป็นยังไงไปฟังกันเลยครับก่อนอื่นเนี่ยผมขอเล่าถึงการแย่งตำแหน่งตัวจริงของนักฟุตบอลแล้วก็ นักเตะดีกว่านะครับทุกคนทราบกันดีครับว่าการที่เราทำอาชีพเป็นนักฟุตบอลเนี่ยที่จะได้ลงตัวจริงมันมีความสำคัญต่อการการันตียืนในทีมชาติการต่อสัญญาการได้รับเงินเดือนเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าเราเป็นตัวจริงเราถูกเลือกนะแต่ถ้าใครก็ตามที่เป็นตัวสำรองเนี่ยความรู้สึกมันแตกต่างกันเลยนะครับความมั่นคงทางอาชีพการงานแค่คำว่าตัวสำรองเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ในบทบาทไหนหรือในอาชีพใดฟังดูแล้วเนี่ยมันก็ไม่มีใครอยากเป็นหรอกครับแม้กระทั่งความรักก็ไม่มีใครอยากเป็นตัวสำรองจริงไหมครับทุกคนทีนี้ครับเรามาพูดถึงทีมที่ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของประเทศฝรั่งเศสอย่างปารีส แซงต์ แชร์กแมงหรือ PSG ที่ทุกคนรู้จักนั่นแหละครับคือทุกคนจะทราบกันดีว่ามีทีมฝั่งผู้ชายก็คือไม่ว่าจะเป็นคิเรน เอ็มบัปเป้นะครับแล้วก็มีพอเชติโน่เนี่ยเป็นคนคุมทีมแต่จริงๆแล้วมันก็จะมีฝั่งนักฟุตบอลผู้หญิงด้วยซึ่งก็จะมีลีกผู้หญิงที่เขาเตะกันอย่างจริงๆจังๆนั่นแหละแล้วก็มีการต่อสู้แย่งตำแหน่งตัวจริงกันตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นฮัมลาอุยแล้วก็อามินาตาดิยาโลที่เมื่อสักครู่ผมเกริ่นให้ฟัง ทีนี้ครับมาเล่าถึงเหตุการณ์เลยครับทั้งสองคนนี้เนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกันมากๆนะครับแล้วก็มักจะไปปาร์ตี้ hang out หรือว่าไปเที่ยวด้วยกันเพราะว่าเป็นทีมชาติฝรั่งเศสเหมือนกันแล้วก็อยู่ในทีมสโมสรเดียวกันนะครับเหตุเกิดวันที่4พฤศจิกายนเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยแหละครับช่วงเวลา 4 ทุ่มของประเทศฝรั่งเศสหลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยฝึกซ้อมในสโมสรเสร็จก็จะมีการทานข้าวร่วมกันในห้องอาหารของสโมสรซึ่งก็จะเป็นปกติที่นักเตะเนี่ยซ้อมเสร็จจะมานั่งกินข้าวด้วยกันนะครับพอกินข้าวด้วยกันเสร็จปุ๊บประมาณสัก 2 ทุ่ม 3 ทุ่มเนี่ยเขาก็จะแยกย้ายกลับบ้านไปพักผ่อนละเพราะเตรียมจะต้องมาซ้อมใหม่ในตอนเช้าทีนี้ครับดิยาโลครับอาสาบอกฮัมลาอุยที่เป็นคนสนิทเนี่ยบอกว่านี่ฮัมลาอุยเดี๋ยวดิยาโลเนี่ยจะเป็นคนขับรถไปส่งเธอเองเนื่องจากว่าทั้งสองคนนี้เป็นเพื่อนสนิทกันอย่างที่บอกไปแล้วก็นอกไปจากนี้บ้านทั้งสองคนอยู่ใกล้กันด้วยครับก็เลยตัดสินใจนั่งรถไปด้วยกัน แต่ในขณะที่ใกล้จะถึงบ้านของฮัมราอุยครับจู่ๆก็มีผู้ชายสองคนร่างใหญ่ใส่ไอ้โม่งครับปิดบังใบหน้ามองไม่เห็นครับกระโดดมาขวางหน้ารถครับแล้วก็บังคับให้พวกเธอเนี่ยจอดรถแล้วก็กำลังจะแบบเหมือนจะตีรถหรืออะไรประมาณนี้เปิดประตูเดี๋ยวนี้จนสุดท้ายครับต้องยอมเปิดประตูออกมาครับแล้วก็ลากฮัมราอุยลงจากรถครับก่อนที่จะเอาท่อนเหล็กเนี่ยแหละกระหน่ำตีไม่ยั้งครับอยู่ประมาณ 2-3 นาทีครับตีแล้วเน้นนะครับไปที่ขาคือนักฟุตบอลเนี่ย ขาเนี่ยถือว่าสำคัญมากเพราะว่าถ้าขาเป็นอะไรเกิดขึ้นเนี่ยการที่จะไปเล่นฟุตบอลมันคงทำไม่ได้หรือว่าอาชีพการงานคงแทบจะเรียกว่าจบเลยครับถ้าขาเกิดมีปัญหาเกิดขึ้นแต่คนร้ายครับตั้งใจเล็งที่ขาของเธอครับทีนี้ครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือดิยาโลคนที่เป็นคนขับมาด้วยกันเนี่ยกลับไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆเลย ผู้ร้ายเนี่ยไม่ได้มีการมาแตะเนื้อต้องตัวหรือลากดิยาโลไปกระหน่ำตีเหมือนที่ฮัมลาอุยโดนนะครับหลายคนก็เลยตกใจแล้วก็แปลกใจว่าเอ้าทำไมฮัมลาอุยถึงโดนคนเดียวนี่เป็นการพุ่งเป้าหรือเปล่าตอนแรกอาจจะคิดว่าเป็นการปล้นแต่กลายเป็นว่าข้าวของที่เป็นสิ่งของมีค่าไม่ได้โดนปล้นเลย แต่โดนทำร้ายร่างกายและโดนเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นครับมันเลยกลายเป็นประเด็นว่าตำรวจและสื่อมวลชนเนี่ยพุ่งเป้าครับไปที่ดิยาโลครับว่าดิยาโลเนี่ย เป็นคนวางแผนหรือเปล่าเพราะอย่างที่บอกไปว่าทั้งเป็นคู่แข่งในสโมสรและระดับทีมชาตินะครับก็ตำรวจก็ได้นำดิยาโลเนี่ยไปสอบสวนและก็หลายคนมองว่าเป็นผู้ต้องสงสัยเบอร์หนึ่งนะครับจากนั้นครับฮัมลาอุยได้ถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลได้รับการรักษาด้วยการเย็บแผลโดนตีจนแตกหลายจุดเลยครับแล้วก็มีอาการฉีกของกล้ามเนื้อเกิดขึ้นนะครับจนต้องพักรักษาตัวพลาดการลงสนามแมตช์สำคัญครับที่ PSG เนี่ยจะพบกับสโมสรเรอัลมาดริดนะครับทีมหญิงจากประเทศสเปนงานนี้เนี่ยกลายเป็นว่า เดียโลเนี่ยได้ลงสนามแทนก็เลยยิ่งกลายเป็นกระพือข่าวไปใหญ่ว่าอ๋อนี่อาจจะเป็นการวางแผนล่วงหน้าหรือเปล่าเพราะว่ามันใกล้จะถึงวันแข่งขันพอฮัมราอุยลงไม่ได้บาดเจ็บเดียโลที่เป็นคนขับและอาสามาส่งก็เลยได้ลงสนามแทนครับ เดียโลครับถูกสอบสวนและสอบปากคำเป็นเวลานานครับด้านสโมสรปารีส แซงต์ แชร์กแมงต้นสังกัดของทั้งคู่เนี่ยตัดสินใจครับยกเลิกงานแถลงข่าวก่อนเกมการแข่งขันเพราะกลัวครับว่าสื่อเนี่ยจะมุ่งเป้าไปที่ประเด็นนี้มากกว่าให้ความสำคัญในเรื่องการแข่งขันครับด้านซอนยาบอมพาสเตอร์นะครับโค้ชทีมหญิงของ PSG เนี่ยออกมายอมรับครับว่าตกใจมากและก็ช็อกกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้เกิดขึ้นกับวงการฟุตบอลหญิงฝรั่งเศสมาก่อนแล้วก็แน่นอนมันไม่เป็นผลดีกับวงการฟุตบอลหญิงอย่างแน่นอนครับหลังจากนั้นครับตำรวจได้ควบคุมตัวเดียโลไปครับสอบสวนแบบข้ามวันข้ามคืนแต่สุดท้ายครับได้รับการปล่อยตัวและไม่ได้มีการตั้งข้อหาใดๆครับเธอได้ให้สัมภาษณ์ครับกับผู้สื่อข่าวผ่านทนายความของเธอรวมถึง สำนักข่าวต่างๆแล้วก็ผู้คนในสื่อโซเชียลที่มีการลุมประณามแล้วก็สำนักข่าวต่างๆเนี่ย ประโคมข่าวว่าต้องเป็นเธอแน่ๆที่เป็นคนร้ายในการจ้างวานเธอออกมาให้ความบริสุทธิ์ครับพูดถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้นว่าเธอเนี่ยเป็นคนบริสุทธิ์นะและไม่ชื่นชอบเลยเหมือนโมโหด้วยซ้ำที่ผู้สื่อข่าวเนี่ยพยายามชี้นำและประณามเธอว่าเธอน่าจะเป็นคนร้ายทำให้เธอเสื่อมเสียชื่อเสียงครับเดียโลเนี่ยแถลงการอีกด้วยว่าเธอยืนยันนะว่าตนเองเป็นผู้บริสุทธิ์อีกทั้งยังต้องการที่จะให้ตำรวจเนี่ยเร่งสืบสวนสอบสวนเพื่อให้ความเป็นธรรมกับเธอนะครับว่าเธอเนี่ยไม่ได้เป็นคนทำอีกทั้งยังมีทฤษฎีเนี่ยว่าเธอบอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเธอกับฮัมราอุยเนี่ยดิยาโลกับฮัมราอุยสองคนเนี่ยสนิทกันมากไม่มีทางที่เธอจะตั้งใจขับรถไปให้เพื่อนของเธอเนี่ยโดนทำร้ายนะครับหลังจากที่เกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นมีหลายคนออกมาเรียกร้องให้ PSG เนี่ยเลื่อนการแข่งขันนะครับเพราะว่ากลัวจะกระทบกับทุกฝ่ายไม่ว่าจะสภาพจิตใจหรือว่านักเตะที่ขาดกองหน้าตัวจริงไปอีกหนึ่งคนนะครับก็คือฮัมราอุยนั่นแหละครับแต่แล้วครับคดีพลิกครับเรื่องมันไม่จบง่ายๆครับเพราะมันมีตัวละครอีกหนึ่งตัวเพิ่มขึ้นมาและคนคนนั้นเนี่ยเป็นซูเปอร์สตาร์แห่งวงการฟุตบอลบาร์เซโลนาครับนั่นก็คือเอริกอาบิดาลครับกองหลังของบาร์เซโลนานั่นเองครับแต่ว่าเขาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ได้ยังไงมาฟังกันหลังจากที่ตำรวจนะครับสืบสวนสอบสวนมากขึ้นว่าใครเป็นคนทำกันแน่แล้วไปตรวจสอบรายละเอียดลึกลงไปครับพบว่าโทรศัพท์ของฮัมลาอุยเนี่ยก่อนวันเกิดเหตุ1วันนะครับเขาได้คุยกับใครบ่อยที่สุดและโทรหาใครคนคนนั้นก็คือเบอร์โทรของเอริกอาบิดาลครับแต่หลายคนเขาก็งงและสงสัยต่อว่าโทรหาทำไมมีความสนิทสนมอะไรมากขึ้น ยิ่งสืบลงไปยิ่งเจอต้นตอครับว่าเบอร์โทรศัพท์ของฮัมลาอุย คนที่เป็นคนจดทะเบียนนะครับ เป็นชื่อของเอริกอาบิดาลหรือถ้าตีความง่ายๆก็คือเอริกอาบิดาลเนี่ยเป็นคนเอาเบอร์นี่แหละไปให้ฮัมลาอุยใช้ซึ่งหมายความว่าสองคนนี้เนี่ยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งอะไรบางอย่างอยู่เบื้องหลังครับ อีกทั้งครับ เดียโลนะครับที่ถูกสอบปากคำแบบข้ามวันข้ามคืนแล้วถูกตำรวจปล่อยตัวออกมาหลายคนสงสัยว่าทำไมถูกปล่อยตัวออกมาตำรวจทำไมถึงไว้ใจง่ายขนาดนั้นต้องบอกว่าเธอได้ให้คำสัมภาษณ์กับตำรวจนะครับหรือปากคำที่เป็นประโยชน์นะครับเธอบอกว่า ในตอนที่ ฮัมลาอุยเนี่ยถูกท่อนเหล็กกระหน่ำตีเข้าที่ขาและตัวครับผู้ร้ายสองคนนี้เนี่ย ได้หลุดคำพูดหนึ่งก่อนที่จะจากไปครับ เขาพูด กับฮัมลาอุยว่า แกมันเป็นพวกที่ชอบนอนกับผู้ชายที่แต่งงานแล้วอย่างนั้นหรอ ทีนี้นะครับผมเชื่อว่าทุกคนเริ่มจะประติดประต่อเรื่องราวได้ ซึ่งเอริก อาบิดาวเนี่ยถือว่าเป็นตำนานของบาร์เซโลนานะครับ วัย 42 ปีแล้วปัจจุบันนะครับแต่งงานกับไฮเยต อาบิดาวภรรยาของเขาครับตั้งแต่ปี 2003 และมีลูกด้วยกันถึง 5 คนด้วยกันนะหลังจากนั้นครับพอมีข่าวเรื่องนี้ออกมา ว่า เดียโลเนี่ยให้สัมภาษณ์หรือว่าให้ปากคำกับตำรวจ ว่าผู้ร้ายเนี่ยพูดทิ้งท้ายแกเป็นพวกชอบนอนกับพวกผู้ชายที่แต่งงานแล้วอย่างนั้นหรอ นั่นทำให้ อาบิดาวและเจ้าตัวหรือภรรยาของเขาเนี่ยถูกเรียกมาสอบปากคำด้วยเช่นเดียวกันครับเพราะว่ามันมีอะไรที่น่าสงสัยมากอย่างเช่นการจดทะเบียนเบอร์โทรศัพท์ให้และการโทรหาแล้วมีความคุยสนิทสนมก็เลยเรียกภรรยามาด้วยเพราะกลัวว่าภรรยาอาจจะทราบมาก่อน ว่าทั้งคู่เนี่ยมีความสัมพันธ์อะไรบางอย่างจึงได้จ้างคนร้ายไปลุมตีอะไรแบบนี้หรือเปล่า หลายคนพุ่งเป้าครับแล้วก็เริ่มจับสังเกตสืบไปเรื่อยๆเนี่ยพบว่าเอริก อาบิดาวเนี่ยเคยรับตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการกีฬาของบาร์เซโลนานะในปี 2018 และ 2020 ซึ่งมันบังเอิญมากๆอาจจะไม่บังเอิญก็ได้เพราะว่าเรียกว่าฮัมลาอุยเคยไปค้าแข่งกับบาร์เซโลนาในช่วงปี 2018 แล้วก็อาจจะกลายเป็นว่าทั้งคู่เนี่ย พออยู่ในสโมสรเดียวกันและพูดภาษาเดียวกันอาจจะทำให้ความสนิทสนมมันเกิดขึ้นแล้วก็อาจจะมีเรื่องราวชู้สาวบานปลายจนภรรยาเขาจับได้หลังจากถูกสอบปากคำเป็นเวลานานนะครับล่าสุดเนี่ยภรรยาของเอริก อาบิดาวอย่างฮาเยต อาบิดาวนะครับเตรียมฟ้องหย่าเลย แล้วก็รู้นะว่าตอนนี้เนี่ยข่าวของการนอกใจของสามีเนี่ยมันโด่งดังไปทั่วโลกทำให้ชื่อเสียงของภรรยาและครอบครัวเสียหายรวมถึงลูกๆอีก5คนต้องมาเผชิญกับเรื่องอะไรแบบนี้แล้วก็ตั้งใจว่าจะฟ้องหย่าให้เด็ดขาดเลยครับแต่ยืนยันความบริสุทธิ์ใจกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะว่าตัวเองเนี่ย ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการจ้างวานผู้ร้ายและต้องการให้ตำรวจสืบสวนสอบสวนอย่างละเอียดลงลึกมากขึ้นเพราะคิดว่า น่าจะมีตัวละคร คนอื่นๆอีกโอ้โหงานนี้เนี่ยความเจ้าชู้เป็นเหตุหรือเปล่าโอ้โห เรื่องเนี่ยมันชักจะยุ่งเหยิงพันกันไปมากขึ้นทีนี้เรากลับมาที่เดียโลคนที่ถูกกล่าวหาคนแรกเนี่ยเท่ากับกลายว่าตอนนี้ถูกลบมลทินและกลายเป็นผู้บริสุทธิ์ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่ไปโดนผู้คนรุมประณามจากสื่อเนี่ยที่ตีข่าวอะไรต่างๆเนี่ยก็ถือว่าน่าสงสารนะถ้าเกิดยังไม่ได้ทำอะไรแต่ว่าโดนสื่อเนี่ยพูดไปต่างๆนานาแล้วก็คนส่วนใหญ่พอรับข่าวสารมาก็พออ่านข่าวแล้วก็เข้าไปด่าเขาในโซเชียลอะไรเงี้ยมันก็น่าเห็นใจนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตำรวจกำลังพุ่งเป้าไปที่เรื่องของประเด็นชู้สาวความเจ้าชู้ของเอริก อบิดาลเดี๋ยวเราต้องรอตามกันต่อครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะมีตัวละครอื่นๆเพิ่มขึ้นมาจากความเจ้าชู้ของเอริก อบิดาลหรือไม่ซึ่งวันนี้วันที่ 24 พฤศจิกายนวันที่อัดพอดแคสต์ตัวนี้เนี่ย อันนี้คืออัปเดตข่าวล่าสุดเลยแต่ถ้าในอนาคตมีอะไรคืบหน้าผมโจอี้และ Sport Journey จะนำมาฝากกันอย่างแน่นอนเพื่อนๆฟังแล้วเป็นยังไงกันบ้างสามารถแสดงความคิดเห็นได้ทาง YouTube Mission to Pluto Podcast และรายการ Sport Journey ขอบคุณสำหรับการติดตามเจอกันใหม่ครับผมโจอี้ชัยยุทธไปแล้วครับสวัสดีครับ Sport Journey Presented by
ศรีจันทร์ Skin Moisture Burst Series ตุนน้ำลึก ล็อกผิวฉ่ำนาน 72 ชั่วโมง